อีกคนนึงออกมา บอกเลยว่าผมอะรู้จักเขาเป็นอย่างดี เขาเคยอยู่กับผมมาก่อน พร้อมจะให้ข้อมูลคดีในอดีตที่เคยไปหลอกลวงคนอื่น ทั้งหลอกเอาเงินแอบอ้างต่างๆนานาแล้วเคยทำผู้หญิงท้องด้วย
เฮ้ยเหรอ
เออเออชื่อคุณอัพนะคะ คุณอัพพัชรพันธ์ประจวบลาภ เป็นเลขาธิการสถาบันยุวทัศน์แห่งประเทศไทยค่ะ ตอนแรกเนี่ยคุณอัพโพสต์ Facebook แบบนี้ค่ะ บอกว่าโหนกระแสอยากติดต่อพี่หนุ่มกรรชัยครับ ท่านทิพย์คือใครก็ไม่รู้อ่ะ ท่านทิพย์ตกลงเขาชื่ออะไรคะพี่ไก่
ฮอตไม่ใช่เหรอ
ฮอตไม่ใช่หรอ เอ๊ะ ท่านทิพย์หรือท่านแบบทิพย์ท่านเฟกเหรอ
แบบเฟกอะไรอย่างงี้ป่ะไฮโซปลอมอะไรอย่างงี้ป่ะเออ
<laughs> ไม่รู้อ่ะ ท่านทิพย์เคยเป็นลูกน้องเก่า พร้อมให้ข้อมูล คดีในอดีตทุกคดีหลังไมค์มาได้เลยครับ แล้วก็มีการโพสต์ในคอมเมนต์อีกนะคะ เป็นคดีในอดีตในทำนองว่าเออตัวเองอ่ะเคยมีการแถลงข่าวเรื่องนี้มาแล้ว เพราะมันเคยมีลักษณะของการแอบอ้างหลอกลวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะในอดีต
เอาเหรอ
ใช่บอกว่าต้องร่วมกับกองปราบแถลงข่าวเลย เครือข่ายยุวทัศน์เนี่ยค่ะ เพราะว่าไปหลอกเงินนักธุรกิจข้าราชการนักการเมืองจนเป็นข่าวใหญ่
อืม
ผมกับกองปราบก็ต้องแถลงข่าวร่วมกันอ่าล่าสุดนี้คุณอัพก็โพสต์ว่าพรุ่งนี้เจอกันโหนกระแสแล้วค่ะอ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาโหนกระแสแล้วแหละ
อืม
แต่ก่อนจะไปดูโหนกระแสพรุ่งนี้นะคะ เบื้องต้นคุณอัพพัชรพันธ์ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวเรื่องเด่นเย็นนี้ค่ะ บอกว่าตัวคุณอัพเนี่ยเป็นหัวหน้าเก่าของนายคนนี้เรียกว่าอะไรคะคุณฮอตเหรอ
คุณฮอตคุณฮอต
คุณฮอตอ่ะแล้วก็เล่าย้อนว่าหน่วยงานของคุณอัพเนี่ยทำงานกับหน่วยงานรัฐอยู่แล้ว เป็นภาคประชาสังคมทำงานอยู่ภายใต้หน่วยงานรัฐ ตัวของคุณฮอตเนี่ยก็เคยทำงานเป็นตำแหน่งรองเลขาธิการสถาบันยุวทัศน์แห่งประเทศไทย
อืม
และคุณอัพเป็นคนไล่คุณฮอตออกเองตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด แล้วกองปราบก็มาจับปี ห้าเก้า เพราะว่าไปใช้ประโยชน์จากตำแหน่งในการเรียกรับผลประโยชน์ เจ็ดหมื่น บ้าง สี่หมื่น บ้าง หนักที่สุดก็คือใช้ตำแหน่งของสถาบันเราไปหลอกนักธุรกิจว่ามีเส้นมีสายกับรัฐบาลพรรคเพื่อไทย แล้วก็มีรูปคู่กับอดีตนายกยิ่งลักษณ์ท่านผู้ชมจำได้เนาะเมื่อปี ห้าเจ็ด ตอนนั้นยังเป็นรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์อยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
เนาะคุณยิ่งลักษณ์เขาเป็นนายกอ่ะ
อืม
ก็คือไปแอบอ้างว่าเป็นเส้นสายกับรัฐบาลพรรคเพื่อไทยโอ้ตอนนี้ก็แอบอ้างแบบนี้เนาะเพราะว่ายุครัฐบาลเพื่อไทยกลับมาใหม่
อืม
ตอนนั้นก็แอบอ้างแบบนี้ค่ะแล้วก็มีรูปคู่กับอดีตนายกยิ่งลักษณ์คุณอัพบอกตกใจมากนึกว่าถูกกองปราบจับแล้วเขาจะสงบไปแล้วจะหยุดไปแล้วเพราะว่าเคยโดนมารอบหนึ่งแต่ทราบมาว่ามีการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลแล้วก็ยังทำพฤติกรรมแบบเดิมแล้วเคยแอบอ้างนามสกุลดังด้วยนะ
ผมผมเป็นหัวหน้าเก่าเขาครับหน่วยงานเราอ่ะเป็นเป็นหน่วยงานที่ทำงานกับหน่วยงานรัฐอยู่แล้วคือเราไม่ใช่เอกชนนะครับแต่เราเป็นเป็นภาคประชาสังคมที่ที่ทำงานอยู่บนภายใต้หน่วยงานของรัฐเพราะฉะนั้นเนี่ยระดับนักการเมืองรัฐมนตรีเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยคือเขาเขาเคยเป็นผู้บริหารที่หน่วยงานนี้หน่วยงานผมแล้วผมเป็นคนไล่เขาออกเมื่อปีห้าเจ็ดก่อนที่กองปราบจะมาจับเขาปีห้าเก้าซึ่งเขาแอบอ้างหน่วยงานเราอ่ะไปเรียกรับผลประโยชน์จากข้าราชการนักการเมืองแล้วก็นักธุรกิจนะครับแล้วก็รวมไปถึงไปทำผู้หญิงเขาท้องไม่รับผิดชอบด้วยคือผมไล่เขาออกปีห้าเจ็ดและห้าเก้าเนี่ยกองปราบจับให้เราตกใจครับตกใจมากครับเพราะว่านึกว่าเขาจะสงบไปแล้วอ่ะหมายถึงว่าเขาเขาควรจะหยุดไปแล้วด้วยซ้ำเพราะเขาเคยโดนเรื่องแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อก่อนเขาใช้ชื่อว่านายนามสกุลเดิมเขาคือพึ่งแล้วเขาก็ไปใช้เส้นอีท่าไหนไม่รู้อะครับเปลี่ยนนามสกุลแล้วเขาก็แอบอ้างว่าเป็นลูกท่านหลานเธอแล้วก็มีรูปใส่ชุดข้าราชการขาวสีขาวอะครับก็เอาชื่อหน่วยงานไปแอบอ้างเรียกรับผลประโยชน์จากคนอื่นๆนะครับเจ็ดหมื่นบ้างสี่หมื่นบ้างแล้วก็หนักที่สุดก็คือใช้ตำแหน่งเราไปหลอกนักธุรกิจว่ามีเส้นมีสายกับรัฐบาลพรรคเพื่อไทยมีรูปคู่กับนายกยิ่งลักษณ์ด้วยมัน
รูปในมือถือ
นั่นแหละค่ะเออพอไปดูข่าวเก่าอะนะคะที่คุณอัพบอกพูดถึงอะค่ะก็คือเป็นข่าวเมื่อปีห้าเก้านะคะเดือนตุลาคมของปีห้าเก้าตอนนั้นตัวคุณอัพเองอะค่ะประธานเครือข่ายยุวทัศน์กทมพร้อมคณะไปพบกับรักษาการผู้บังคับการกองปราบเพื่อชี้แจงการจับกุมนายธนายุทธเอ่อขอสงวนนามสกุลเพราะว่าเข้าใจว่าเป็นการไปแอบอ้างนามสกุลดังในตอนนั้นอายุ
ครับ เปลี่ยน
ยี่สิบสี่ ปีนะคะเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีบอกว่าฉ้อโกงเพราะว่า ไปฉ้อโกงเงินในการจัดกิจกรรมของเครือข่ายกว่า หนึ่งแสน บาทแล้วก็แอบอ้างใช้ชื่อเครือข่ายไปหลอกเรียรายเงินจากหน่วยงานรัฐและตามมหาวิทยาลัยต่างๆค่ะ
อืม
อืม
เอา
เท่ากับว่าตอนปีห้าเก้า ยี่สิบสี่ ปีตอนนี้ก็น่าจะสัก สามสิบสาม ปีเองเหรอคะอายุของคุณฮอตอะ สามสิบสาม ปีเองเนาะ ใช่ไหมห้าเก้าหกแปดน่าจะใช่นะคะ
น่าจะใช่นะถ้าดูตามเนี้ยเนาะ
อายุสามสิบสามปี อืม
เออว่ะ คดีดูเหมือนจะโชคโชน แต่ที่น่าสนใจก็คือแล้วรอบนี้จะโดนคดีอะไรบ้าง
เห็นเบื้องต้นนะที่ไปตำรวจไซเบอร์บอกว่าฉ้อโกงแล้วหนึ่งเพราะว่า คือแบบก็เนาะสรุปแล้วท่านผู้ชมเชื่อไหมว่า เขาไม่เคยเปย์อะไรคุณคณะเลยนะแต่เป็นคุณคณะเปย์นะ
คุณคณะเคยซื้อเหล้าให้เป็นแสน
เป็นแสน แล้วก็เหมือนกับมาหลอกเอาเงินจากคุณคณะนะคะเพราะว่าก็อย่างที่พี่ไก่เล่าเนาะว่าคือแฟนเก่าคุณคณะเหมือนกับมีคดีแล้วมันไปพัวพันกับเรื่องฟอกเงินปปงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แอบอ้างว่าจะมีการเคลียร์คดีท่านนายกนี่ใช้งบลับออกเงินไปให้ห้าล้านแล้วก็เลยบอกว่าต้องซื้อของไปขอบคุณท่านนายกอุ๊งอิ๊งไปแอบอ้างท่านอีกฉะนั้น
ใช่ ปรากฏว่า <laughs> ทางฝั่งของคุณคณะก็เลยไปซื้อแชมเปญ
มูลค่าเกือบแสน
ซึ่งโอนเงิน เก้าหมื่น กว่าบาทเนี้ย ให้กับฮอต
เก้าหมื่นแปด
เพื่อจะเอาไปซื้อแชมเปญ
ค่ะ
เอาไปให้นายกอุ๊งอิ๊ง
ไอเลย
ไอเลย
ติดพี่หนุ่มมาปะคะ
ไม่ไม่พี่เป็นแล้ว แต่ปรากฏว่าสุดท้ายพอไปเช็คกับร้านแชมเปญอ้าวไม่ได้ซื้อจริง แต่แต่แต่คุณคณะบอกว่าแต่ที่สุดอะคุณฮอตเขาก็โอนเงินคืนนะ
แต่ท่านอัดตัวจริงอะ <laughs> ผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ตัวจริงพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพรรณค่ะ บอกว่าถึงแม้ว่าจะคืนเงินแต่ความผิดสำเร็จแล้วก็เอาผิดข้อหาฉ้อโกงแล้วหนึ่ง และเนี่ยในแชทไลน์เนี่ยไปปลอมเป็น
อืม
พี่อัด
คนนั้นคนนี้อ่าพี่ไอ
เอง พี่อัดก็ <laughs> ท่านท่านไตรรงค์ก็บอกว่าต้องโดนพรบคอมพิวเตอร์ด้วย
เออทีนี้มันจะไปถึงเรื่องหมิ่นเบื้องสูงเนี่ย
ใช
จะไปถึงเลยหรือ่เปล่าเพราะคุณผู้ชมไม่ได้นำเสนอในรายการนะมี ภาพหมายกำหนดการ
พระราชทานน้ำสัง
พระราชทานน้ำสัง
สมรสพระราชทาน
โอ้โหคุณผู้ชมมันเป็นเรื่องเป็นราว
อันนั้นก็หนึ่ง แล้วก็มีการพูดถึงเบื้องสูงในแบบที่ไม่บังควรในหลายรอบมาก
ใช่อย่างการ
มากๆ
นัดหมายที่บอกให้ใส่ชุดนี้ไปเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชม เบื้องสูงจริงสู่งมากๆและไหนๆก็ขึ้นภาพนี้มาแล้วเนี่ยทนายแก้วก็ไปเหลือบเห็น
ใช
ตูนตูนเห็นตรงกลาง
ตรงกลางที่เป็นโต๊ะนะคะท่านผู้ชมเป็นพาสปอร์ตสีน้ำเงิน
ซึ่งเป็นถ้าเป็นพาสปอร์ตสีน้ำเงินเนี่ยมันจะเป็นพาสปอร์ตข้าราชการเนาะ
อืมถ้าเป็นของจริงนะ
ก็จะสามารถไม่ต้องใช้วีซ่าในการเดินทางซึ่งเจ้าตัวเนี่ยคุณฮอตก็ได้บอกกับคุณคณาว่าเวลาเขาไปไหนมาไหนเขาไม่ต้องทำวีซ่า
ค่ะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันแต่ทำวีซ่าแค่ของน้องนะของพี่ไม่ต้องทำ
เพราะว่าเขามีพาสปอร์ตแบบพิเศษซึ่งคุณคณาก็ไม่เข้าใจว่าพาสปอร์ตแบบพิเศษนั้นคืออะไร แต่นี่ทนายแก้วก็เหลือบไปเห็นพร้อมกับคุณกัน โอ๊ยเล่มนี้เอามายังไงปลอมแปลงเอกสารหรือเปล่า
อืม ถ้าปลอมแปลงจริงนะเอกสารทางการทูตอย่างนี้นะคะก็โดนอีกคดีนะ
นั่นน่ะสิสรุปจะโดนกี่คดี ทีนี้จุดหลักเลยเนี่ยที่ทำให้คุณคณาเชื่อและคุณคณาก็พูดเป็นประเด็นแรกๆเลยก็คือเรื่องของ ขบวน
โอ้
ขบวนนำซึ่งมีทั้งขบวนเล็กขบวนใหญ่ คุณผู้ชม คือเอาจริงๆผมก็ไม่เคยทราบมาก่อนนะผมก็ยังบอกกับทีมงานว่าโอ้โหพี่บอกกับพี่โปรดิวเซอร์พี่ถ้าเราเห็นงี้นะ
ต้องเชื่อแล้วแหละ
โอ้ใช่ไหมเราต้องเชื่อแล้ว อ้าวแล้วด้วยความเคารพสอหอเลยจ้ะ จะแหกภาพดูแค่ไม่ต้องแหกภาพก็เห็น
ทีมงานทีมงานต้องขึ้นเอออันนี้ค่ะนี
นี่ สอหอมาเลยนี่ห่ยุดให้เห็นเลยสอ
ตะเบะด้วย
ตึง คือโอ้โหปรากฏว่าทางโปรดิวเซอร์ก็บอกว่าไกล <laughs> ก็แล้วราคาก็แล้วแต่ชุดเล็กชุดใหญ่อ่ะเออก็ สามพัน บาท
อืม
เออ อันนี้ใหม่เลยนะแต่พอพอย้อนรำลึกไปอ๋อไอ้ช่วงที่จีนมาหนักๆอะไรก็มีขบวนนงขบวนนำอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นอาชีพเสริมเป็นอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จัดขบวนให้ได้
ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นหน่วยงานไหนนะคะคือตอนแรกนึกว่าเป็น
เออ
ทัพอากาศ
ทัพอากาศของทัพอากาศ
ค่ะแต่ว่าท่านโฆษกกองทัพอากาศก็ออกมาบอกแล้วว่าไม่ใช่ยืนยันว่าไม่ใช่
เออ
ก็กลาโหมตรวจสอบอยู่นะคะว่าเป็นกำลังพลของ เหล่าทัพไหน คือคุณฮอตเนี่ยจะเอ่อกล่าวอ้างกับคุณคณะเกี่ยวพันกับกองทัพอากาศตลอดเลยอะอย่างภาพนี้ค่ะ ซี หนึ่งร้อยสามสิบ ของกองทัพอากาศ ซึ่งเอาจริงๆ ถ้าเป็นพวกเราอะนะข่าวอะเราจะรู้กันว่า ซี หนึ่งร้อยสามสิบ ของกองทัพอากาศอะมันเอาไว้สำหรับขนสิ่งของ ก็จะไปช่วยในภารกิจอะไรแบบเนี้ย
เข้าไปข้างในไม่มีที่นั่งนะ
เออเป็นขนของ
เปิดโล่งเลย
ก็คือแบบเวลามีน้ำท่วมใช่ไหมคะขนของบริจาคเยอะๆบินไปซึ่งในเคสเนี้ยท่านโฆษกกองทัพอากาศคิดว่าเป็นการเอาสิ่งของบริจาคไปช่วยน้ำท่วมที่เชียงรายฉะนั้นเลยไม่แปลกที่ถ่ายกับ
อืม
สี่ร้อยสามสิบ เพราะว่าก็ มันเป็นภารกิจบริจาค
อืม
ช่วยเหลือกู้ภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เอารูปเนี้ยไปหลอกคุณคณะแล้วก็ถ่ายภาพกับคนในกองทัพอากาศอีกหลายคน
ใช่ครับ ทั้งหมดทั้งมวลเรื่องนี้จะเป็นวิทยาทานให้กับหรือเป็นยังไงใช้คำว่าอะไรอุทาหรณ์หรอหรือยังไงสำหรับคุณผู้หญิงท่านอื่นๆนะ ใช่ไหมฮะว่าเออมันต้องตรวจสอบลึกระดับไหนอะ
ตรวจยังไงก่อน
ตรวจยังไงใช่ไหม
ตรวจยังไงพี่ไก่
มีทั้งแชทที่เป็นเรื่องเป็นราวโอ้ท่านได้รับการโหวตจากพรรคเป็นมติเอกฉันท์เลยนะให้ท่านเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงศึกษาธิการท่านจะรับไหมอะตำแหน่งนี้
ผมขอปรึกษาแฟนก่อน
เออคือแต่ว่าภายในสัปดาห์นี้ได้ไหมล่ะครับอย่างเงี้ย คุณผู้ชมมันเป็นเรื่องเป็นราวขนาดเนี้ยใช่ไหม
จะตรวจสอบยังไงพี่ไก่คือสมมติแบบคนที่คือเอาตรงๆนะคะคนที่ไม่ได้ติดตามข่าวสารอ่ะ
เออ
อาจจะตรวจสอบยากมากๆเลยนะเพราะว่าการพูดการจาเขาตัวว่าเขามีความรู้พอสมควร
ใช่ใช่ใช่
ในการหลอก
ใช่ใช่
อืม
ถูกไหมครับคุณผู้ชมครับเราจะตรวจสอบเขาอย่างไงอ่ะเออคุณผู้หญิง
คือนอกเหนือจากเซนส์ ทั่วไปอะว่าเอ๊ะมันแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไอ้สิ่งที่เขาเอามาหลอกอะมันมันดูมีอย่างที่เรายกตัวอย่างเรื่องตำแหน่งที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีกับที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีอะ
อันนี้ก็เก่งนะ
เก่งเพราะว่า
เออ
คือเขาบอกเขาเป็นที่ปรึกษานายกคุณคณะก็เอาชื่อเขาไป Google ใช่ป่ะคะปรากฏว่าไม่เจอไปเจอว่าที่ปรึกษานายกมีอยู่ห้าท่านเขาก็เลยมาบอกว่าอันนั้นตำแหน่งที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีแต่ตัวเขาอะที่ปรึกษาของ
ของ
นายกรัฐมนตรีซึ่งในความเป็นจริงแล้วท่านผู้ชมคะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันมีตำแหน่งที่ปรึกษานายกกับตำแหน่งที่ปรึกษาของซึ่งไม่เหมือนกันเป็นเรื่องจริงอีกอะ
มันมีจริง สุดๆเลยเนาะ
เห็นป้าคือก็ถือว่ามีความรู้ในระดับหนึ่งอะ
ถูกต้องแล้วตราเตอสัญลักษณ์อะไรเอ่ย
สำนักเงิน
เนาะชุดเอ่ยอะไรเอ่ย
นี่อันเนี้ยก็อาจจะโดนอีกนะใช้สัญลักษณ์หน่วยงานราชการอืม
ตราสำนักนายก สุดๆเลยเนาะเรื่องแบบนี้นะคุณผู้ชม
พี่ไก่ว่าเป็นอุทาหรณ์เราต้องตรวจสอบยังไงอะคะ
ไม่รู้ค่ะ ทำไงวะ
<laughs> ถูกปะมันยากนะ
ใช่ป่ะทำไงวะเนาะ
เออยาก
เออแล้วนี่อันนี้นี่นี่ไปกล่าวอ้างว่ากล่าวอ้างว่าพ่อเขาเป็นผู้ร่วมก่อตั้งพรรคเพื่อไทยร่วมกับคุณทักษิณ
ซึ่งในความจริงแล้วพ่อของเขาก็คือ
พระ
เป็นพระค่ะ
เออว่ะ
เออ
แล้ว